ด้วยสัญญาณการเติบโตที่ลดลงของสมาชิกในสหรัฐของ Netflix ที่ลดลงสูงถึง 400,000 รายในไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมาทำให้พวกเขาเนี่ยเริ่มที่จะมองหาธุรกิจใหม่นะครับข่าวล่าสุดที่ออกมาก็คือตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังเข้าสู่ธุรกิจวิดีโอเกมแล้วทำไมพวกเขาถึงต้องเข้าไปสู่ธุรกิจนี้นะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มันอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจสำหรับใน EP นี้ก็มาว่ากันถึงเรื่องราวของบริษัทสตรีมมิ่งชื่อดังที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนั่นก็คือ Netflix นั่นเองนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังจะเข้าสู่ธุรกิจใหม่นะครับนั่นก็คือธุรกิจวิดีโอเกมซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นครั้งแรกนะครับที่ผู้บริหารของ Netflix เนี่ยพูดถึงการที่จะกระโจนเข้าไปในธุรกิจนี้แน่นอนนะครับว่ามันมีเหตุผลสาเหตุแรกก็คือการเข้ามาของคู่แข่งรายใหญ่นะครับนั่นก็คือ Disney Plus นั่นเองนะครับที่กำลังเข้ามาแย่งส่วนแบ่งการตลาดอย่างชัดเจนนะครับด้วยปริมาณคอนเทนต์ที่มีอยู่อย่างมหาศาลของ Disney Plus และที่สำคัญนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นธุรกิจ Entertainment มาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก่อนที่จะเข้ามาลุยในตลาดสตรีมมิ่งซึ่งเป็นธุรกิจกึ่งเทคโนโลยีนะครับแต่ว่าด้วยพื้นฐานที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับคอนเทนต์ที่มีมากมายมหาศาลไม่ว่าจะเป็นจาก Lucasfilm เองหรือ Marvel นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นต่อ Netflix อย่างมากนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวเลขมันก็ส่งผลออกมาชัดเจนว่าจำนวนสมาชิกในสหรัฐอเมริกาและแคนาดาเนี่ยลดลง 400,000 รายนะครับในไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมามันส่งสัญญาณว่าธุรกิจของพวกเขาเนี่ยอาจจะถึงจุดอิ่มตัวต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับที่ Netflix เองเนี่ยเลือกวิดีโอเกมเป็นธุรกิจแรกนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับวิดีโอสตรีมมิ่งตอนนี้เนี่ยรูปแบบธุรกิจของ Netflix เองเนี่ยมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับก็คือส่วนของข้อมูลแล้วก็ส่วนของทรัพย์สินทางด้านปัญญานะครับแนวคิดทั้งสองเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จของ Netflix ในฐานะบริการสตรีมมิ่งวิดีโอนะครับต้องบอกว่า Netflix เองเนี่ยได้เป็นหนึ่งในบริการที่เป็นการปฏิวัติการสตรีมมิ่งวิดีโอโดยใช้ข้อมูลวิดีโอสตรีมมิ่งเนี่ยเพื่อแนะนำสิ่งที่สมาชิกควรดูแล้วก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการผลิตเนื้อหาของพวกเขา ซึ่งพวกเขาเองก็ได้สร้าง Original Content นะครับที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของพวกเขาเองนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ต้องบอกว่าบริษัทต่างๆเนี่ยเริ่มคิดที่จะสร้างสรรค์งานของตนเองมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำการเผยแพร่เนื้อหาด้วยตนเองผ่านการสตรีมมากกว่าการขายรายการให้กับผู้อื่นนะครับเราจะเห็นได้บริการหลายๆอย่างนะครับ HBO เอง Disney Plus นะครับหรือบริการต่างๆมากมายนะครับก่อนหน้านี้ที่เริ่มที่จะไม่ขายคอนเทนต์ของตัวเองให้กับคู่แข่งรายอื่นๆนะครับแล้วก็พยายามสร้างแพลตฟอร์มของตัวเองขึ้นมาแล้วก็ทำการหาสมาชิกนะครับแต่ว่าต้องบอกว่า Netflix เองเนี่ยก็เป็นเจ้าแรกๆนะครับที่ครองโลกแห่งความบันเทิงนี้ได้ด้วยสมาชิกจำนวนกว่า209ล้านคนทั่วโลกนะครับ พวกเขาก็ใช้โมเดลแบบ Subscription นะครับซึ่งคล้ายๆกับที่บริษัทสื่อหลายๆแห่งกำลังดำเนินการอยู่ในตอนนี้นะครับถือว่าเป็นโมเดลแห่งอนาคตก็ว่าได้นะครับโมเดล Subscription ที่ตอนนี้เนี่ยทุกๆบริการนะครับโดยเฉพาะทางด้านสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคอนเทนต์ที่เป็นเนื้อหาบทความเองนะครับก็กำลังก้าวมาที่จุดนี้ แล้วกลยุทธ์เรื่องเกมของ Netflix เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้เนี่ยได้คำตอบจากผู้บริหารระดับสูงจาก Netflix เองนั่นก็คือ Greg Peters นะครับซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการและหัวหน้าฝ่ายผลิตภัณฑ์ของ Netflix โดยปีเตอร์เองเนี่ยก็ได้ยอมรับนะครับว่าบริษัทเนี่ยทำการเรียนรู้เพื่อการเติบโตนะครับแล้วก็มุ่งเน้นการลงทุนใหม่โดยพิจารณาว่าสิ่งใดเนี่ยจะได้ผลแน่นอนว่ากับเกมเนี่ยทาง Netflix เองเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตว่าการเล่นเกมเนี่ยก็จะทำให้สมาชิกของพวกเขาเนี่ยโฟกัสอยู่กับแพลตฟอร์มได้นะครับผู้ใช้สามารถกำหนดตัวละครที่พวกเขาต้องการใช้เวลาในส่วนต่างๆของโลกของเกมได้ แน่นอนนะครับว่าเรื่องข้อมูลก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ Netflix เองเนี่ยตัดสินใจต่างๆบนพื้นฐานของข้อมูลลองจินตนาการนะครับว่าซีรีส์ที่ Netflix เองเนี่ยทำการสร้างที่เป็น Original Content ของตนเองมีตัวละครมากมายนะครับให้สามารถเข้ามาเล่นในเกมได้แน่นอนว่ามันก็อาจจะส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับระหว่างซีรีส์ที่เป็นวิดีโอกับรูปแบบของเกมนะครับและที่สำคัญก็คือการแย่งเวลาของลูกค้าที่ Netflix ต้องการให้ลูกค้าเนี่ยอยู่กับแพลตฟอร์มของพวกเขาให้นานที่สุด โดยเริ่มต้นเนี่ยเนื่องจากพวกเขาเองก็ไม่ถนัดในธุรกิจเกมนะครับอาจจะทำการ ขายลิขสิทธิ์ออกไปนะครับตัวละครต่างๆในซีรีส์ต่างๆของพวกเขาแต่ว่ายังไงพื้นฐานหลักของพวกเขาก็คือทรัพย์สินทางปัญญาที่เป็น Original Content ของพวกเขาจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สร้างความแตกต่างให้กับคู่แข่งรายอื่นๆแน่นอนนะครับว่ามันทำให้แฟนๆที่ติดตามซีรีส์ต่างๆเนี่ยต้องการที่จะเจาะลึกและมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับกับเนื้อหาที่เกิดขึ้นจากวิดีโอผ่านโลกของเกมซึ่งอาจจะทำให้สามารถสร้างจักรวาลของเกมขึ้นมาและให้เหล่าสมาชิกจำนวนมากเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมและเข้าไปสำรวจโลกในเกมนั้นได้นะครับถือว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากๆนะครับตัวผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ ติดตามหลายซีรีส์นะครับใน Netflix ก็ถ้ามาสร้างเป็นเกมจริงๆเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเราจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ก็มีการนำเกมหลายๆเกมนะครับที่มาทำเป็นซีรีส์จาก Netflix อยู่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ย Netflix จะคิดกลับกันนะครับคือการสร้างเกมจาก Original Series ของพวกเขามันน่าจะมาจากความสำเร็จจากซีรีส์ที่ผลิตมาจากเกมหลายๆเกมนะครับตัวอย่างเช่น The Witcher เองนะครับที่ค่อนข้างดังนะครับในโลกของเกมก็มาโด่งดังในซีรีส์ที่มีการสร้างโดย Netflix เช่นเดียวกัน ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเห็นได้ว่ามันอยู่ที่ทำให้เวลาที่ User หรือสมาชิกเนี่ยอยู่กับแพลตฟอร์มของพวกเขาได้นานที่สุดนะครับนั่นคือเหตุผลที่ CEO อย่าง Reed Hastings ถึงกับเคยกล่าวไว้เลยนะครับว่าแม้แต่การนอนหลับเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่แข่งของ Netflix เช่นเดียวกัน แม้ว่าทาง Netflix เองเนี่ยก็คงจะไม่มองเห็นถึงรายได้ที่จะเป็นรายได้หลักของพวกเขาในเร็วๆนี้นะครับจากธุรกิจเกม แต่ว่าก็ถือว่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะครับที่มีองค์ประกอบสนับสนุนมากมาย ให้พวกเขาสามารถสร้างเกมที่หลายคนอยากเล่นได้นะครับผ่านตัวละครในซีรีส์ที่ผลิตโดย Netflix นะครับ Original Content ต่างๆ มากมายนะครับหลายเรื่องเนี่ยก็ตัวเองก็คิดว่าน่าจะมาทำเกมก็น่าจะสนุกนะครับก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าธุรกิจใหม่ของพวกเขาเนี่ยพวกเขาจะสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกับที่พวกเขาทำในธุรกิจวิดีโอสตรีมมิ่งได้หรือไม่นั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ Netflix กับธุรกิจเกมใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจที่ผมจะเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily เนี่ยก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางนึงในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol นะครับ @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านไปประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ